ผ่านไปอย่างสวยงามกับงาน WHAT's LISA's TrueID ที่ให้คุณได้มาค้นหาตัวตนของลิซ่าและตัวคุณ พร้อมเติมความสุขไปด้วยกันกับ TrueID เหล่า Blink และลิลลี่ชาวไทย จะสนุกขนาดไหนที่ได้เจอกับ LISABLACKPINK ตัวจริง ที่ TrueID แพลตฟอร์มความบันเทิงระดับโลก The Next World Class Smart Entertainment นำความฟินมาเสิร์ฟให้กับทุกคน พร้อมลุ้นรับเสื้อตัวเดียวในโลกที่ลิซ่าวาดสดๆในงาน Limited สุดๆ ต่อด้วย Exclusive Moment ได้ใกล้ชิดและสัมผัสตัวตนจริง ๆ ของลิซ่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต้อนรับลิซ่าเข้าสู่ครอบครัว TrueID ด้วยความอบอุ่น
ตื่นเต้นและดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอแบบลิซ่าตัวจริงใกล้ ๆ ขนาดนี้
ร่วมกิจกรรมจากการดู Exclusive Content ในแอป TrueID ครับ เพราะว่ามีคอนเทนต์เนี่ยเยอะมาก แล้วก็มีหลากหลายแนวเลย ดูครบจบในแอปเดียวเลยครับ
BLINK อย่างหนูแล้วก็เพื่อนเพื่อนหลาย ๆ คนที่อยู่ในแฟนมีตครั้งนี้ก็สามารถดาวน์โหลดแอป TrueID เข้า True Blink Community แล้วก็เข้าไปเจอเพื่อนใหม่ ๆ แล้วก็ติดตามข่าวสารเรื่องสี่สาว Blackpink ได้
แอปพลิเคชันที่เราใช้อยู่ทุกวันมันสามารถทำให้ฝันของเราเป็นจริงได้ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
อยากขอบคุณ TrueID มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้หนูมาเป็นหนึ่งในครอบครัว แล้วก็ได้มีกิจกรรมดี ๆ แบบนี้กับ Blink ไทย
ขอขอบคุณลูกค้า TrueID ที่มาเติมเต็มตัวตนด้วยกันในงาน WHAT's LISA's TrueID มาค้นพบความบันเทิงที่ตรงใจลิซ่าด้วยกันที่ TrueID.